ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับ ประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุม หรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กุมภาถึง 15 มีนา หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกุมนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิด หรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้น อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ หากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณ มีข้อดีข้อเสีย หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องอะไรบ้างหากเรารู้แล้วเราจะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของเราได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันเลยว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมจะมีรายละเอียดสำคัญในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้ในเรื่องใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะครับตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณก็คือตำแหน่งของดาวพระราหูนั่นเองนะครับ ตอนนี้ดาวพระราหูโคจรตกในเรือนพันธุ <coughs> พันธุก็แปลว่าครอบครัว แปลว่าญาติ แปลว่าความมั่นคงในชีวิต หรือแปลว่าในเรื่องของทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ซึ่งตลอดระยะเวลาในช่วงนี้คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัวหรือคนในเครือญาติ เช่นอาจจะต้องไปทำธุรกิจหรือทำงานใดใดๆก็แล้วแต่ที่ทำร่วมกันกับคนในครอบครัว ต้องวิ่งไปวิ่งมาปรึกษาหารือว่าจะทำ Product หรือเปิดออฟฟิศเปิดบริษัทในเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ หา research ในเรื่องของการหาข้อมูล หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการหาในเบื้องต้นแล้ว อาจจะลงมือปฏิบัติ หรือเริ่มต้นที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็เป็นได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียว หากโฟกัสไปที่ในเรื่องของธุรกิจหรือในเรื่องของการงาน ก็บ่งบอกเลยว่าตำแหน่งในเรื่องของเนื้องานของคุณตอนนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งการงานของคุณในตอนนี้ มันเหมือนว่าคุณอาจจะต้องมีโอกาสที่จะต้องขยายหรือเพิ่มทุนหรืออาจจะหา product หาสินค้าใหม่ ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวตอนนี้อาจจะมีโปรเจกต์โครงการในหัวค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ อยากจะทำหลายๆสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ถ้าคุณบริหารในเรื่องของเวลาได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่คุณอาจจะต้อง active มากขึ้นกว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ แต่การ active ตรงนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องดี เพราะมองดูว่าช่วงจังหวะเวลานี้ <coughs> ดาวประจำตัวของคุณมันส่งผลดีในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงาน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการลงทุนต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าในช่วงจังหวะเวลานี้น่าจะเป็นจังหวะที่ดี โอกาสที่งานของคุณที่ลงและก็เริ่มต้นเนี่ยจะกลับมาเป็นผลดีต่อตัวคุณ อันนี้ในกลุ่มของคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าคนที่ทำงานประจำกินเงินเดือนอยู่ ตอนนี้หากมองถึงในเรื่องของเนื้องานก็ยังโอเคอยู่ ยังมีโอกาสที่จะมีรายได้ จากช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจากงานประจำที่คุณทำอยู่แล้ว ในสังกัดที่คุณทำอยู่อาจจะมีการทำโอทำล่วงเวลา หรืออาจจะมีโอกาสที่คุณอยากจะหาธุรกิจเสริมหรือธุรกิจใหม่ๆ ที่จะมาต่อยอดเพิ่มรายได้ในช่วงระยะเวลานี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมตอนนี้ทำแล้ว ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ผลลัพธ์มันก็จะเป็นบวกสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอน และโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน <coughs> ถึงแม้ดาวพฤหัสจะโคจรย้ายนะครับ เพราะดาวพฤหัสในพื้นดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมเนี่ยมันตกเรือนวินาศ <coughs> มาตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่ว่าตำแหน่งของดาวพฤหัสถึงแม้จะตกวินาศมันก็ตีโจทย์ว่า คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้เงินมา แต่ว่ามีเรื่องของการจ่ายหรือการเสียไป คืออาจจะไม่ได้เก็บเป็นกอบเป็นกำมันมีเหตุมีเรื่อง <coughs> ที่คุณจะต้องเอาไปใช้จ่าย ซึ่งดาวพฤหัสหรือดาวการเงินนี้จะอยู่ในเรือนของวินาศเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปี ฉะนั้นใน1ปีนี้สตอรี่การใช้จ่ายอาจจะมีมากขึ้นนะครับแต่อีกหนึ่งด้านของดาวพฤหัสตัวนี้พอตกในเรือนของวินาศแล้ววินาศก็แปลว่าไม่ได้เสียหายเต็ม 100% แต่วินาศมันก็แปลว่าอาจจะได้เงินลับๆได้เงินแบบไม่เปิดเผยได้เงินมาจากสิ่งที่อยู่ไกลหรือได้เงินมาจากในเรื่องของคดีความการฟ้องร้องการขึ้นลงขึ้นศาลต่างๆถึงแม้ว่าคุณเป็นโจทก์ <coughs> คุณมีโอกาสที่จะชนะถ้าคุณเกิดในลัคนาราศีกุม แต่ถ้าคุณเป็นจำเลยคุณก็มีโอกาสที่จะเสียน้อยหรือโอกาสที่จะไม่ต้องโดนฟ้องหรือพิพากษาออกมาเป็นผลดีต่อตัวคุณจากจุดที่คุณ คิดว่ามันน่าจะเสียแต่มันกลับกลายเป็นว่าไม่เสียนั่นก็คือผลพลอยได้สำหรับดาวพฤหัส <coughs> ซึ่งอาจจะส่งผลดีในอีกด้านหนึ่งที่มันเป็นคดีความฟ้องร้องกันมาเนิ่นนานโอกาสที่คุณจะชนะหรือโอกาสที่คุณจะเสียน้อยเป็นผลบวกต่อตัวของคุณมันเป็นไปได้ทั้งไปทั้งกลับเลยทีเดียวก็ถือว่าดาวตัวนี้ไม่ส่งผลเสียต่อคุณสักเท่าไหร่นะครับ มาวิเคราะห์กันในเรื่องของความรักดูบ้างผมอยากจะวิเคราะห์สำหรับความรักคนอยู่2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่มีครอบครัวมีคู่ชีวิตแต่งงานแต่งการใช้ชีวิตร่วมกันมาในระยะเวลาหนึ่งช่วงนี้ดาวความรักของคุณไม่ได้เสียหายนั่นแปลว่าคนที่เป็นคู่คุณแฟนคุณ อาจจะกลับมาช่วยเหลือคุณในด้านใดด้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ consult ต่างๆถือว่ามาช่วยเหลือไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งอย่างแน่นอนก็ถือว่าการที่เข้ามาช่วยเหลือความสัมพันธ์ก็เป็นบวกคือความสัมพันธ์มันไม่ได้มีเหตุหรือมีเรื่องขัดแย้งแต่อย่างใดก็เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของคุณหรือครอบครัวของคุณตอนนี้ยังโอเคยังไปได้ดีเลยและผมก็ยังมั่นใจว่ายังไปได้ดีจนถึงสิ้นปีนี้เลยทีเดียวความสัมพันธ์ของคุณก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยหรือใช้ชีวิตดำเนินชีวิตเป็นปกตินะครับอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มคนโสดหรือกลุ่มคนที่กำลัง <coughs> เปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้อาจจะมีความคิดหรืออาจจะมีเหตุที่ทำให้คุณกับคนที่คุณโฟกัสเนี่ยอาจจะทำอะไรร่วมกันเช่นอาจจะซื้อบ้านซื้อรถหรืออาจจะทำธุรกิจเปิดร้านด้วยกันก็ได้ลงทุนด้วยกันก็ได้ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ขาขึ้นคือทำอะไรก็แล้วแต่มันไปได้สวยหรืออย่างน้อยความสัมพันธ์ของคุณเป็นบวกอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาก็ถือว่าคนโสดถ้าคุณอยากจะเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งตอนนี้คุณอาจจะเจอในสถานที่ที่คุณเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจกับเรื่องของการงานถือว่าเจอคนที่ใช่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเจอแล้วก็อาจจะมีการพัฒนาต่อยอดในด้านอื่นๆถือว่าความรักของชาวลัคนาราศีกุมตอนนี้ถือว่าลงตัวเลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภพอจะมีไหม ก็ต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งของดาวเสาร์ตอนนี้โคจรตกในเรือนราศีธนู ซึ่งตำแหน่งของเจ้าเรือนราศีธนูคือพฤหัสแต่พฤหัสก็สลับเรือนกับดาวเสาร์แสดงว่าโอกาสที่คุณจะมีโชคมีลาภเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ ฉะนั้นลองก่อนที่จะดาวเสาร์จะย้ายวันที่ 5 ธันวาในพีเรียดนี้จังหวะนี้สิ่งที่คุณคาดคิดคาดหวัง เชื่อมั่นว่าดาวเสาร์อาจจะส่งผลแรงในช่วงปลายของ ราศีที่จะย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรถือว่าถีบแรง ฉะนั้นการที่คุณจะคาดหวังอะไรในช่วงระยะเวลานี้ ก็มั่นใจว่าโอกาสที่คุณจะได้มีความเป็นไปได้มากเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่จะต้องกังวลใจสำหรับคุณในช่วงนี้ก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องบริวารลูกน้อง อาจจะทิ้งงาน หรืออาจจะทำงานเสียหาย หรืออาจจะมีความขัดแย้งกับบริวารลูกน้อง ก็อาจจะต้องหาคนมาทดแทนมาชดเชยนะครับ แต่ถ้าครอบครัวใดไม่มีบริวารหรือลูกน้องเลย ก็อาจจะเป็นบุตรหรือลูกที่อาจจะทำให้เรา กังวลใจหรือเครียดในการที่ดื้อหรือว่าไม่ตั้งใจเรียน หรืออาจจะนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่ปัญหานี้หลังพ้นพฤศจิกาเป็นต้นไป ปัญหานี้ก็จะคลี่คลายลง ฉะนั้นก็คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ฉะนั้นก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้ หากคุณสนใจที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบสดๆ สามารถโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวได้เลยที่หมายเลข 0992129463 นะครับ ID Line ภูมิ Astro 3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวัน และในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะนะครับ สวัสดีครับ